รอบนี้เปลี่ยน buddy เป็นคาวาซอส เพราะถ้าใช้ตัวเดิมน่าจะต้องหาตัวเพิ่ม life ขึ้นมา
อือฮึ ห้า รู้สึกไปเล่นเท่ากัน
อีกรอบ
สอง
สอง
สอง สอง
เฮ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย โชคชะตา
หกกูนี่ไง สี่โอเคเริ่มก่อนเลย
สี่ ที่จริงอ่ะ เองต้องบอกว่าเริ่มก่อนเริ่มหลังเพราะเองแพ้
อ่าฮะ
เออจริงๆอ่ะ
งั้น
โดต้องบอกก่อนนะ
มันไม่ต้องใช้ทอยลูกเต๋าแล้ว
แต่ไม่เป็นไรหรอกในเมื่อโดบอกอย่างนั้นไปแล้วก็เชื่อไปแล้ว
เออเริ่มก่อนกันนะไม่เป็นไร
ใช่
โอเคไปดีขึ้นหน่อย เริ่มมานะ
เริ่มเลย โดไปเลย ใต้กูเริ่มก่อนแล้วมันไม่ค่อยจะต่างมากแต่ก็ไม่เป็นไร
ตัว ดิต้องเซตหนึ่งใบ
ขอดู skill หน่อยลืมมาแล้ว
อันนี้หินกองนะ
โอเค
เอานี่
เข้าขวา ตอนนี้ เทคทำลาย
ยัง
จน เพราะยังมันตาแรกตีได้ครั้งเดียว
ใช่ตาหน้าสีแดงของเรา
ใช่ จริงๆก็ทำได้แหละถ้าอยาก
ไอเทคเชื่อล่ะไว้ใช้ตอนนี้นี่ก็ได้ตอนมีฝ่ายก็ได้เพราะว่าไอ้นี่ติดเคาน์เตอร์
จริงๆเป็นสิ่งที่
ไอ้ใบนี้ไม่ติดเคาน์เตอร์
เกลียด
มันจะเชื่อตอนไหนก็ได้แต่อย่างน้อยขอเชื่อแล้วลด3หน่วยตอนตีก็พอ
ยูกิโอ บัดดี้ไฟก็ได้แหละมันไม่เหมือนยูกิโอที่มันไม่เล่นยาก แล้วเลยโรโด
จะไล่ก็ไล่
ได้เลยดีกว่าปะ
เหนื่อยจังเลย
แล้วแต่ถ้าอยากได้จั่วก็ไล่
เร็วๆ
ลาก มา จัวเซต เทคนี่สมใส่
มันต้องถูกทำลายด้วยความสามารถเนี่ย
ใช่จัวมันความสามารถ
แล้วเอาอะไรทำลาย
นี่ไงเทคทำลาย
เคาน์เตอร์ในแท็กเฟสเทคนิคจั่ว
ใช่เทคนี่ เรื่องความเป็นเรื่องอย่างอ๋อจั่วไม่ได้สินะ
เลือกจั่วหรือลด3
งั้น
life เลือกได้2อย่าง
จริงๆน่าจะ300กูนะ
ลูกจั่วไม่ได้งั้นจั่วไว้ใต้กอง งั้นเลือกเป็น
ไม่เลยจริงกู
ลด3 life
เลือกสามไลท์ดีกว่า
แล้วก็เทคนิคขุด1ใบ
ลดกูละ300หรือลดมือ
เต็ม
ลด turn ต่อไปที่จะได้รับความเสียหายจะลดเหลือลดลง3เนี่ยครั้งต่อไปใน turn ที่เราได้รับความเสียหายจะลดลงความสามารถลด2ลด3 life
เขาต่อไปจนกว่ามันจะเลิกจะลดอะ สงสัย
ใส่มันจับใส่ได้เลยถ้ามันไม่ได้ใส่
อือฮึ
ใส่ไรเปล่า
ไอ้ดักเสียเลยนะ
ชาโซ ไม่มีโซกานะ
ตีเรื่อยๆ
คาโซโอเค
นี้
ถ้าตีก็หายแต่ใช้อันนี้อันนี้ใช้ได้แค่ใช้ได้
ไม่มีผลอันนี้แหละ
turn ใครก็ได้ turn มันก็ได้อีก1 life turn มันก็ได้1 soul turn มันก็ได้1
ได้ได้
soul
ได้แท็บเฟสเลย ตี สองขีด จบเชิญ
เชือดมอนให้เรา
ใช่มันเป็นมอนอัศวินแดนชนะ
ไม่ใช่ใช่ ไม่
ใช่เป็นอัศวินแดนชนะ แต่ที่จริงเชื่อตัวเองได้
ไม่บอกว่า ทำลายอ้อโอเค
ไม่น่าชีเสกิลเลสได้เกต
เอ้ยไม่ลดดิเพราะเทคลดไป3ไว้
เหลือสอง
ก็เหลือ2ไม่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าหนึ่ง
ก็คือถ้าโดน
ลดไปเลยเดียวลดไป3ไว้
โซดิแอคตีหนึ่งครั้งก็จะลด
บอดี้โฟ
เพราะมันบอกว่า turn ต่อไป
ก็ใช้แค่หนึ่งครั้งหรอมั้ง
ไล่ สองจั่ว ไล่ลูโนวา ทำลาย
มาใช่ปะ มาตัวเองดีกว่า เทคมาตัวเองเคาน์เตอร์
ครั้งต่อไปที่จะได้รับความเสียหายจะลดลง3หน่วย
เอา จวดหรืออะไรดียังไม่ได้แอคเฟใช่ปะ
ไม่มันต้อง attack phase ถึงจั่ว
ลด3หน่วยเทค
โม่บวก life เทคดาบไม่ติด
ดับใช้ไม่ได้ มันเป็นเพื่อนเรา
สกิล ทิ้งจั่ว มีอะไรคุยก่อน คอร์ดน้อย
double ได้แค่ครั้งเดียวนะ
นี่รู้อยู่
อือฮึ
ดูแล้ว มูฟได้ไหม
มันไม่ได้
มูฟไม่ได้นะเอฟเฟสจั่วเลย
จวดทำไม
ไม่ต้อง attack phase เรา
อ๋อ
หลุดไปแล้ว
ตีกลางครับ
ไม่ลด3ละลด
ดับเบิลเลยครับ จบเทิร์นครับ
รอ ใช่ลดยังไงต้องลด
เมเกอรี่นะ
เลย
ชาร์จ
รู้สึกได้
ไม่ชาร์จแล้วกัน
ว่ายังไงมันก็ต้องฝนตก
ได้
แค่ว่า
แล้วหลุด
ชีได้ดีจังเลย
โอเคครับ
เซโซไลโซ
นี่ขนาดใส่ออคัสซอสี่ใบนะเนี่ย
อืม
เสร็จแล้วบอกด้วยแล้วกัน
ได้
มีลูกหนึ่งใบ
คือฟิวเจอร์
ไม่เอาตัวก่อน
ให้ลูกอะไร
ซีทูฟิวเจอร์ถอดโซ่
ใช่
ไม่นะ
พอเทคคอชก่อนถอดโซจากการประกอบกันหนึ่งใบ
เออ
แล้วก็ลุกหรืออะไรเนี่ยลุกไม่ได้ชี้แล้วกัน
เลือกหนึ่งใบตอนแรกเทคเคาน์เตอร์ของมันก่อนจั่ว
จวดแล้ว
แล้วก็เลสหรือลุกก็ได้หนึ่งตัว
เดี๋ยวก่อนแอคเฟสแล้วบอกด้วย
ไม่ใช่เลือกคลิปบวกหนึ่งเลือกอะไรสักอย่างด้วย
เลื่อนจิ้มหนึ่งตัวชี้บวกหนึ่งแล้วก็ลุกหรือเลส
เออน่าจะใช้หลังนี่
เห็นไหมบอกแล้วไม่พลาด
ลืมเลยพลาดเลย
เดี๋ยว เล
โอเค
ไม่เดี๋ยว
อ้าว
ทิ้ง
ไม่ได้แล้วอ้าวอ้าวอ้าว
เปลี่ยนไปทิ้งขอโทษ
อ้าว
อ้าวอ้าว
เปลี่ยนไปทิ้งเฉยๆอ่ะ
ลุก
มิด
ลุกใช่ไหม
เอ
ซีทูเดอะฟิวเจอร์มันบอกให้ลุก
วอร์นิ่งหนึ่งไปแล้วถ้างั้น วอร์นิ่งสองรอบ
จะเริ่มใหม่ไม่ได้หรือไง
เขา
ไม่อย่างเงี้ยแหละดีแล้ววอร์นิ่งหนึ่งไปเลย
มันมอนนิ่งหลายรอบแล้ว
วอร์นิ่งหนึ่งไปเลย คือครั้งแรกสำหรับเพื่อนนี้
ไม่แล้วโซดิแอคมันต้องเจ้าของ turn ทำก่อนดิทำก่อนให้เสร็จแต่มึง rest ก่อน ถ้าเทคเคาน์เตอร์คนอีกฝ่ายจะเกิดก่อนแต่อันเนี้ยยังทำเทคไม่เสร็จเลย
อะไร
ไม่ใช่เทคไอ้นี่ก็คือเมื่อ monster เข้าสู่สนามคู่แข่ง อ๋อแล้วที่หรือ monster สนามคู่แข่งหนึ่งใบทิ้งการ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบ
เลยเทม
เลือกเทมใช่ไหม
ซีทูเดอะฟิวเจอร์ให้ลุก หนึ่งใบ
ก็ เดี๋ยวมึงไล่ก่อนไม่ใช่เหรอ
ก็ต้องไล่ก่อนแต่มันยังทำไม่เสร็จไงมันยังงงว่าเทคอยู่
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรสแตนไม่ได้
เอออ่ะงั้นสแตนไปเลยกูถือว่าทำพลาดไปแล้วกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกทำอย่างนั้นไปเลยไม่สน
ไม่เป็นไรถือว่าเล่นผิดว่ามันยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยแตะ
เทคจั่ว
ต้องปล่อยไปก่อน
ไม่กูไม่ว่าแล้ว
โง่คนหนึ่งไร
ไม่ได้สนอยู่แล้วนะ ฮะทำอะไร
เทคใครเนี่ยเทคไหนตัว
เทคทับไงเทคจั่ว
เทคนี่อ่ะ
มันเทิร์นเรา
เทคนี่ชัดเจน
ฮะ ไม่ได้นี่เราความสามารถ
เฮ้ยโทษขอเอียงมันหน่อยมันอยู่กลางนะ
อือฮึ
ไม่รีบ
ช่วยไม่ได้
หลุดเฮอร์เกอรี่ไนท์ก็ชิบหายแล้ว
ดูดิไปหมดเลยการ์ดอะไรวะนี่เฮ้ย
แน่
อันดับเฟส
มึงเก๋มั้ง ตีมา
5,000
5,000เหรอ
เทคดาบบวก3,000
อ่ะสกัด
ลิง
ได้ดีวายแกเดน ได้หนึ่งเกตหนึ่งหน่วย
ไอเทคนี่เมื่อเข้าชาร์จโซชาร์จเกตใช่ป่ะ
ได้ยกเลิกการโจมตี ไม่อันนี้มันต้องตอนเข้าโซ
ตอนแรกมีโซกี่ใบ
เมื่อเข้าโซไซส์3หนึ่งใบและชาร์จเกตหนึ่งใบ
ตอนแรกมีโซกี่ใบ
ตอนแรกมีโซสอง
ตอนแรกมีโซสาม
สองหรือสาม
ตอนแรกกูเห็นสองแล้วชาร์จ จาก skill ไหน
กูมีสามใบอันนี้ด้วยไง
เออ
โอเคโอเค
ไม่กูอยากรู้ว่าที่นี่มายังไง
อันนี้เหรอจากมือ
ละ ต้องขอก่อนว่าไง
จบยัง
จบเธอ
สแตน จั่ว ชาร์จ
โอ้ยเลยไม่ขึ้นเลยไม่เจอโอคาซอส
จั่ว สกิลสแตนนะเลสได้เกียรติ ทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งครับ
ไปเลยช้ามืดแล้วครับ
มาแอทเฟสจะทำอะไรมา เพิ่มโซ่
ยังดียังดี
ดาบอะไรที่เจ้าไม่มีมูฟค่ามาทำอะไรตีไปเลย
ปล่อย
ดับเบี้ยวแอคแท็ก
มันคิดพลาดไง มันเล่นพลาดไงเล่นพลาดไปเลย
ไฟนอลเฟส
ต้องเลย
ทำไมล่ะ
เลด เข้าสนาม
ตัวสังเกตก็ไม่ได้อยู่แล้ว
มันเละอยู่แล้ว
โอเคไล่นะ
ก
ไล่นะไล่แล้วไล่แล้ว
็ เลดขั้นต่อไปสแตนไม่ได้เทิร์นมึง
อ๋อสแตนไม่ได้ใช่ไหม
ก็จนกว่าจะรอจบเทิร์นกูขั้นต่อไป
โอเค
จบเทิร์น
รอ
ชาร์จ
ชาร์จ รอ
ไม่ขึ้น
เดี๋ยวขอทำมา
หลุด
หลุดหลุดอย่างเยอะ หลุดยั่งหนัก
มีอะไรดีมั่งนะ โดมีอะไรดีมั้ยนะ จบหรือยัง
ตั้งแต่มันคอดำผ่านละ
อัพดำนี่แม่งหายไปเลย
บวกโซไปเลย
ขอดูโซ่ในดำหน่อยดิ ว้าวสุดยอดไปเลย
ชาร์จแต่เรื่องเวท แต่ถ้ามีพวกนี้อยู่เป็นกอเหล็กอยู่ในโซดำก็จะได้ skill ด้วยเหมือนกัน
จะเล่นหมดมือเดียวนะ
เพราะว่าดำติดกอเหล็กไอ้นี่ก็ติดกอเหล็ก
แล้วแต่เจ้าเลย ผมไม่ยุ่งบอกแล้วรอเทิร์นผม
ขอทับ เด็กจั่ว นี่แต่ก็ไม่ได้
ยังพอหลุดยัง
ได้ดีนะจ๊ะ
ก็ยังหลุดอยู่
พอได้อยู่
โม่หนึ่งนี่ไงโอ้โห ไปหมดเลย
ดีมา
ที่จริงอันนี้ต้องเกิดก่อนอันนี้เกิดหลังไง
Witness the darkness
อันนี้เกิดก่อนอันนี้เกิดหลัง
มันก็ได้ทั้งหมด
ที่จริงมันเกิดพร้อมกันจะทำอะไรก่อนก็แล้วแต่
คุณมึงก็ยังไม่มีสกิลเบิ่มอยู่ดีอ่ะ ขอดูดาบเลย
ดาบได้จั่วให้เธอ
ไม่โทรเฉย
ระบอก3,000หนึ่งตัว
บอกดิ ไม่ว่าอยู่แล้ว
ยังคิดอยู่ว่ามัน
คิดแป๊บคิดหนักแป๊บ
มันกดดันรู้สึกเป็นคนละนะสำหรับคุณละ เอ้ยเดี๋ยวขึ้นมาได้ไง ดูมีบนมืออยู่แล้ว
จั่วขึ้นมือ
มีโจทย์ขึ้นมือแป๊บแป๊บ
อ๋อ เดี๋ยวนะ
ขอทับนี่
จู่ได้ไง
ไม่ใช่โจทย์
เทคจั่วสกิลนะ
ก็เมื่อกี้ทับมอนเตอร์ลงไป
เฮ้ ไม่ว่า Shadow is too light
แตกหมด ให้ทับเฟสเลย
ต้องวัดแล้วแหละ
เฮ้ย สแตนไม่ได้
เออว่ะจำไม่ได้ตัวนี้ ดีเฟนต์นี่แหละ
ฮะ 5,000 โซกัด
5,000ตี
ทำเถอะ เชื่อ
เชื่อแล้วแต่
ไม่เชื่อ7 บวก 3,000 7 อ๋อ 7,000
โซกัด
เชื่อ
เชื่อ
จั่วหนึ่ง
เอาจั่ว
เลือกได้หนึ่งอย่างนี้แต่มันต้องจั่วก่อนว่า
ไม่ใช่มันสามารถสแตนจั่วหรืออะไรก็ได้ เอาจั่วก่อนถ้าสแตนดีกว่า
แสดง
ตี
เทคนั่นขุด แล้วก็เทคนี่โม่
พัน
โอเค
เดี๋ยวนะสแตนตีแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
อ๋อช่างเถอะ
มีสแตนตีแล้วก็ขุดหนึ่งใบ
จะใช้ก็ใช้ไป
ขุดไซส์หนึ่ง
ขุดที่ติด แดนชำระเท่านั้น ที่ติดเฮอร์โบลี่ไนท์ จากนั้นเทคเซต
อีกเซต
100
อือฮึ สองขีด สองขีด
เชือด หรือจะไม่เชือดก็ได้หรือจะรอลด3หน่วย
แล้วแต่
เชื่อดีกว่า
เชื่อก็เชื่อแล้วนะ
เอาจั่ว ไหลเน่า
มึงได้ไฟนอลเฟส
ไม่ได้สแตน
ไม่สแตน
จบนะ
อะไร
ไม่ได้สแตนไม่ได้สแตน
ไม่ได้สแตน
ไม่ได้แต่นะขอโทษ
โม่หนึ่งกดหนึ่งไลท์โอเค
จบนะ
มือยังเน่า
เฮอร์บูลี่ไนท์ต้องเล่นดีๆตอนนี้อยู่ที่ช่วงเซตทดลองยังไม่ได้เซิร์ฟ
เลด ได้แก่
อันนี้คือพยายามปรับตามที่ตัวเองเข้าใจแล้ว
ทิ้งหนึ่ง จั่ว
แล้วก็ต้องลองเล่นไปเรื่อยๆ ปัญหาที่กูไม่ใส่ไอ้เนี่ยไอ้อบิสซิ
เจอไหม
ไม่เป็นไร
มโฟนีเพราะว่าเลือดไม่เคยถึง6 เพราะมันจะอยู่ที่10
ได้ ได้สองเกต
มือป่ะ
ทิ้งหนึ่งได้200จบเทิร์น
ดวงดีอยู่
ตายไม่เจอเสด็จ
ชาร์จแอนด์รอเฮ้ยเกมพลิก
ชาร์จแอนดรอ
เก็บอีก
เดี๋ยวระเบิดเปล่าวัดเปล่า
ถ้ามึงพอได้ถ้ามึงจะเป็นเทิร์นนี้ได้ก็จบปะ
พอแล้วโอเวอร์ไซด์ด้วย
วัดเปล่า
แล้วแต่
ได้ โอเวอร์ไซด์ตัวท็อป3
พอขึ้นมือหนึ่งใบ
ที่เหลือลงดับ
โอ้โหมี
แต่นี้ถ้าชนะยังไงก็ยังเหลืออีกรอบนึงอยู่ดียังมีวิธีพี่เดียว ฉะนั้นเข้ามา
รอบแรกเอาจั่วแล้ว
อันดับเฟสเลย
ก่อนที่จะบ่ายสาม
เอาซีทูเดอะฟิวเจอร์
แฟน เข้ามา
ถอดโซ่ด้วย
ไม่ได้ตายแล้วนะมา
ไม่มีโซไม่มี
ตีมาเร็วๆเลยกูไม่มีมือแก๊สมือเนี่ย
ตีสองทีตีหนึ่งทีสองที
สองขีด สองขีด
ที
ทำลายสิ่งนี้ก่อนดี
ส
เลิก
กว่าจั่ว
แตน
เลิกจั่ว
มาจากหัว
ติดนี่โม่หนึ่ง
โม่หนึ่งหนึ่งร้อย
หนึ่งไลท์ ติดนี่คอดอก คอกันในวันนี้
กูขอตายว่าตัวดีๆเถอะนะ
นี่ชื่อมัน โซกอรี่ไนท์
ขอบคุณ ก็สแตนเดี๋ยวมึง
มันเลิกจั่วมันเลิกจั่ว
เลือกจั่วเลือกจั่ว
อ๋อเลิกจั่ว
มันเลิกจั่วไม่ได้เลิกลุก
ตีเร็วๆกูจะได้จบไป
แต่มันทำลายได้อีกครั้งหนึ่ง
ได้เลย
ขอดู ขอบคุณ
จบ
และดูแนะ
อ่ะตาสุดท้าย
เข้ามา
เราเอาอ่ะ
เดี๋ยว
เริ่มก่อนนะ
มาดีอ่ะ
โอ้ก็จะเริ่มคนแรกแล้วลูกหก
เริ่มก่อน
เออ 5 6 1 2 3 4 5
ใครเชียร์ป่านชนะข่าวนี้มึงก็ต้องเชียร์อีกรอบ
แปดเจียนอีกรอบ
เข้ามา
ตาแกเริ่มหลัง มือใช้ได้อยู่มือใช้ได้อยู่
คราวนี้ ไปคราวนี้ final นะ
มือใช้ได้อยู่
เอาไงป่าน
จ่าย2 ไลท์
อาจจะ
สด
เสียดายถ้าเติมของใหม่นี่ทิ้งมือรอบเดียวนี่เละทั้งสนามสองใบดิทิ้งมือสองใบ
จะทิ้งเพื่ออะไรเปลืองมือ
โอ้ย มันก็คุ้มนะ
มึงต้องใส่เวทแจ็คด้วยสอดโซ่จั่วสอง
จากสองเกต สอง
อันนี้มันหายที่อะไรรู้ป่ะ
ฟลอสไนท์
อันนี้มันหายที่ใช่ป่ะ
ได้เกต ฟลอสไนท์ ได้เกต
แล้วสองใบกระหน่ำด้วย
จ่ายหนึ่งเกต
อันดับเสร็จแล้ว
ยัง
มันบอกว่าเอฟเฟกต์เสร็จแล้วบอกไม่ได้บอกว่าถึงหรือยัง
กด
หยุดจริง หยุดจริงกันเลย
ไม่รีบถือว่าพักก่อนแล้วกัน
ถึงไหนแล้วอ่ะ
เนี่ยงานแหละ สังเกต ตีมูลก้า
ไอรเฟส
มาแล้วตีมา
จัดการ ดอก
ลุกด้วยมี double นี่
ลืม
ก็แล้วแต่จะลุกหรือไม่ลุกก็ได้
ให้มันลุกมันลุก
อยากลุก
กด
ทำไมฮะอยากลุกเหรอ
ใบไหนมี double แล้ว turn แรกมันลุก
เร็วๆนะจ้าเดี๋ยวฝนตก แล้วเรามาเล่นอะไรกับฝนตกวันนี้เฮีย
ขอมือหน่อย ดูมือหน่อย ใส่หนึ่ง กี่ใบ
The rules
ฮะ
ใส่หนึ่งกี่ใบ ถ้าใส่หนึ่งไปใบหนึ่ง ใช้ศูนย์นะจำเป็นที่สุดในมือแล้ว
ชาร์จแอนดอมาพอดี
ไม่ได้เบอร์
ไอ้เฟสแล้วบอดอะ
ใส่หนึ่งที่เหลือไม่ดอก
ขอโดนใต้กองตลอดเลย ติดตั้งเสร็จ ขอทับกลาง ขอขวา
แล้วแต่เลย
ชิขอซ้าย
ตี
1 ต่อ 2แอสเซต ยังหนา
จะลิงก์มั้ย
ไม่ลิงหรอกตีเดียวเข้าตี
โซกา
ตุนมือไว้ไหม
จะลิงก์มาว่าเนาะ
ตุนมือดีกว่า
แต่
เดี๋ยวลิงก์ โซกา
เชื่อ
เอ็กเชื่อชาหนึ่งเกต
แตน
สแตนดีกว่า
เอ็กเชื่อนั่นชาหนึ่งเกต
ที่ตัวไหนชาร์จหนึ่งเกต
นั่นชาหนึ่งเกต
อ๋อ ที่ตัวนี้
หนึ่งร้อย
สแตนตี
โซกา
เชื่อชุบหนึ่งใบ ไม่ชาร์จเกตเดียว
ชักเกตเดียวนะ
ชาร์จเกตเดียวใช้เกตเดียว
ก็เกตเดียว เมื่อกี้ช้ำมาสองเกตเหรอ
นี่สกิลอ่ะ
เออมึงเอาใบบนสุดไปอีกเกตหนึ่ง เนี่ยใบเนี้ย
เก็บใช่ไหม
เก็บ
โอเคแล้วก็คอมมอนเตอร์ไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่า
จากดอก
ตี
ตาย
ผ่าน ไอ้หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น
คิ
แล้วก็ไม่ต้องเชื่อ
จบนะ
จบเถอะ เปลี่ยนบัดดี้เหรอตอนนี้เปลี่ยนบัดดี้
คอ แดร็กโซล่าจากสองเกตคอโซเดียก
มันต้องใบนี้แล้วว่ะ
สกิลโซเดียกค่าคอ
โจ
สกิลแดร็กโซล่าบอกว่าเข้าโซ
คอมมอนเตอร์นี้แล้วก็เดี๋ยวจะนำไม่ใช่ไหมผู้ชายถ้าลองเถอะ
แล้วการบันนี้เข้าโซ
โอเค
โจมันต้องใบนี้แล้วล่ะ
ช่างแม่ง
อ่ะ
มันต้องใบนี้แล้วล่ะ
มึงเก็บเข้ามาเฮ้ยรู้แล้วนี่ไงเดี๋ยวเก็บเก็บอยู่
ต้องเอาไอ้เหี้ยนี่มาดีแล้วล่ะ
ไล่ ลัวโนวา สกิล ทิ้ง
ขึ้นบ่อยใช่ไหม
หนึ่งหน่วย
เออขึ้นบ่อยจังวะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเอาไปบัดดี้
จั่ว
บึ้มบ่ะ
เกตบึม
ไม่เอาบึ้มตัวเองนะ
สกิลมันบอกถ้าทิ้งแล้วเป็นสตาร์ดราก้อนเวิลด์กับดีเจน
เอาเชือดก่อน
เชื่อนี้ด้วยด้วย
ไล่ก่อนไปนะเออจะช่างมันเถอะอ่ะ
เกิดเคาน์เตอร์เกิดก่อนอย่าลืม
จ้า
เอาโอเค เอาจั่วไม่ลดไร โม่ ตายสอง
ตายสองตายสอง เพราะว่าเทคเซตมันบอกว่า ถูกทำลายเฉยๆไม่
ทำลายไป
ตัวอยากตี
ได้บอกว่าจะความสามารถใคร
ดีไหม
ก็ตีไปแล้วโซเดียก
ปล่อย
สกิลทิ้งจั่วสแตนตีสกิลทิ้งจั่ว
ปล่อย
จบเทิร์น
ขับ รอเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้ยขุดได้ขุดได้ขุดได้
รอ
เอ่อ
ขุดนี่แล้วก็
only
ใส่หนึ่งเนาะ ใส่หนึ่งไม่เอาตัวนี้ใส่ศูนย์ดีกว่า
ห้ามเกินไซส์สอง เออนั่นแหละถูกแล้ว แล้วก็เอานั้นลงมา จากสองไลท์
เอาคือยากว่ะ
จ่ายไลท์เดียว
ฟังไรอีเกต
จ่ายไลท์เดียวจ่ายแล้วแล้วก็ดี
บอดี้ก็บวก
บวกไลท์ แล้วก็เอาหนึ่งใบเข้าโซไม่จ่ายเกตจ่ายแค่ไลท์แล้วก็เอาหนึ่งใบเข้าโซอะไรก็ได้
ไม่ใจเกตเหรอ
เออคิดเหมือนกู
เดี๋ยวกูเล่นแบบมีไอเทม ติดมังกรกอเหล็กซะด้วย
อืม
ก็
ตัวชุบ
ไม่ใช่นี่ดีกว่า
อยู่ก่อนละ โอเค ยังมีอยู่นิดหน่อย มา
จ่ายหนึ่งไลท์
อะไร
เข้าสู่ตรงนี้ โอเค
น่าจะเหมาะนะถ้าไว้กลางสลัดดำ
อันนี้กลางซ้ายขวา อาร์เฟส
ทำอะไรไหม
ตีเลย ตี
โซกา
สองคิ เพนิเทต
เอามีเพนเทด้วย อ๋อโอเค
เพนิเทตสอง
ลดไปแล้ว
อันนี้ก็ต้องเข้าโซเปล่าวะถ้าติดมันก็
ไม่มันติดโซกาด บอกเชื่อแล้วก็เหล็กไว้แล้วเอาเข้าโซแต่มันติดโซกาดไง
เข้าโซ หรือสแตน ตี
สองคิ
เอาวนเยอะกว่า
ไอ้นี่ใครเอา
ยัง
เออ คนไว้
ไม่ใช่มันต้องเชื่อสวินแดนชำระเมื่อกี้เชื่อตัวนี้
เออใช่ใช่โอเค
ใช่ใช่ปะ
ใช่แล้ว
เชือด
ชาร์จหนึ่งเกต
โม่หนึ่ง
ใช่
ชาร์จหนึ่งเกตชาร์จหนึ่งเกตจากสกิลนี่
อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้ไว้ที่หลังไว้ที่หลังนี่ใช้เป็นเกต
แล้วก็เข้าโซ
ตี เพนเท
โซกา ดีเข้าอ่ะ
เชือด
ดีเข้าอ่ะ
เชือด
เข้าโซ
เข้าโซ ตี
สองคิ
เพนเทสองคิ
เอเทสองคิไล่
จบนะ ดีแล้ว
ไล่
ขีไม่พอนะ แป๊บนึงคิดก่อน
มันจะบอกคีสามไง โดพอดี
แต่มันไม่ได้สแตนแล้วนะ มันสแตนไม่ได้แล้ว
มันจับลุกไงเนี่ยซีทูฟิวเจอร์บอกจับลุกมันหนึ่งใบ
มันให้เลือกสามอย่างชี้สแตนหรือนี่
เลือกสักอย่างอ่ะนั่นแหละ จะไล่ไหมล่ะหรือไม่ไล่ก็แล้วแต่นะ
แล้วแต่
จะเสียใจผ้าหลังเอา
ได้
ได้
ตีมา
โซ
จั่วก่อน ที่ฟิวเจอร์มาทำไมวะ เอาสแตน
ตีมา
สองคิ
สองขี จบเถอะ
ผ่านเลย
สแตน จัว ชาร์จจัว ชาร์จเกียร์
เกตยังเยอะ
ถอดโซ่หนึ่งใบจั่วหนึ่ง ได้ความสามารถนี้อย่างนะ
งั้นเหรอ เดี๋ยว ขอ warning อีกอันหนึ่ง
อะไรอะไรวันนี้ไม่ได้ อะไร
ไม่
ไม่ตายมึงหรอกลาย
แพ้
แพ้ ถือว่าเป็นการยอมแพ้
เป็นการวันนี้ที่ยอมแพ้
แพ้ได้ตัวมันเอง
แพ้ได้ตัวกูเอง